คุณร้านค้าเก่ากังวลไหมว่าจะพลาดโอกาสร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส อดไม่ไหวกับความสงสัย หลังจากที่แอปถุงเงินไม่แสดงแบนเนอร์ คนละครึ่ง พลัส ให้กดสมัครแต่อย่ากังวล ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแล้ว และร้านค้ารายเดิมสามารถยืนยันสิทธิ์ร่วมโครงการได้อย่างราบรื่นแล้ว หลังจากที่แอปถุงเงินปรับปรุงระบบแบนเนอร์ คนละครึ่ง พลัส ก็ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนร้านค้ารายเดิมสามารถกดเข้าไปยืนยันสิทธิ์ร่วมโครงการได้ โดยจะได้รับข้อความยืนยันการเข้าร่วมโครงการผ่านแอปหรือ เอส เอ็ม เอส ที่แจ้งว่า คุณได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป แต่คุณรู้ไหมว่าการรับข้อความยืนยันเพียงอย่างเดียวอาจไม่พอ คุณควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้รับทั้งข้อความยืนยันผ่าน เอส เอ็ม เอส และแอปถุงเงิน เพื่อให้มั่นใจว่าการสมัครของคุณสำเร็จและพร้อมรับเงินจากผู้ใช้สิทธิ์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป จุดถกเถียง บางคนอาจคิดว่ากระบวนการสมัครครั้งนี้ซับซ้อนเกินไปแต่คุณคิดยังไง กระบวนการนี้ช่วยให้แน่ใจว่าเฉพาะร้านค้าที่ต้องการจริงจังและมีความพร้อมเท่านั้นที่จะเข้าร่วมโครงการหรือไม่ มาร่วมพูดคุยในการเมืองกันเถอะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทะเบียน ร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส สำหรับทั้งร้านค้าเก่าและใหม่ สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส สำหรับร้านค้าเริ่มวันนี้ร้านใหม่ เก่าต้องทำไงเช็คที่นี่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช มันนี่ สแลช เก้าสี่สี่ศูนย์สามหก สแลช วิธีสมัครถุงเงินร่วมคนละครึ่ง พลัส สำหรับร้านใหม่ ดับเบิลยู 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 ดอท ถุงเงินกรุงไทย ดอท คอม เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม สแลช มันนี่ สแลช เก้าสี่สี่ศูนย์หกสี่ สแลช